สวัสดีครับ ครับวันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมครับ ครับวันนี้อยู่กับผม ครับผมเอี่ยไผ่ล้อมเหมือนเดิมนะครับครับ วันนี้มาดูรูปหล่อโบราณเป็นรูปหล่อลึกลับกันพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออยู่วัดโพรงมะเดื่อนะพี่จังหวัดนครปฐมเป็น รูปหล่อลึกลับเลยพี่หายากโอ้โหนี่ปิดทองเดิมเลยพี่ สวยมากๆพี่ดูโอ้โหงามโคตร ดูเนื้อพี่ดูเนื้อดูเนื้ออันนี้ให้ดูเนื้อพี่ ศึกษาร่วมกันไปดูเนื้อ เนื้อเขียวอมเหลืองนะดูง่ายๆพี่ดู ดูไหม ดูง่ายไหมดูง่ายเลยพี่แม่ ขี้บงขี้เบ้าดูอะไรพวกนี้ดูพี่ดู พระหายากอะพี่พระลึกลับ ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกพี่หายาก พระลึกลับเป็นตับทั่วไทยแบบนี้พี่ อันนี้ด้านกล รอยสบายรอยตรงนี้ ตรงนี้มีปิดทองเดิมด้วยพี่เห็นไหม พ่ออยู่วัดโพรงมะเดื่อ จังหวัดนครปฐมพี่ ครับใครมีนี่ครับนี่สวยๆก็รับเช่าพี่นะ ครับขอบคุณครับผม